ถูกค่ะ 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 วงจรครบแล้วค่ะ
ถูกค่ะ
Explain.
การทำงานเมื่อกดปุ่มแตรจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดทำให้ขดลวดเกิดอำนาจแม่เหล็กดูดให้อาร์เมเจอร์ ที่แผ่นไดอะแฟรมยึดติดอยู่ เคลื่อนที่ทำให้แผ่นไดอะแฟรมบิดตัวขณะเดียวกันที่ปลายอาร์เมเจอร์อีกด้านหนึ่งที่มีน็อตปรับติดตั้งอยู่ จะดันให้หน้าทองขาวที่ติดกันแยกออกจากกัน เป็นการตัดกระแสไฟเลี้ยงแตรอำนาจแม่เหล็กที่เกิดขึ้นก็หมดไปแผ่นไดอะแฟรมจะบิดตัว และเกิดการสั่นอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดเสียงดังขึ้นผ่านออกทางช่องปากแตร
Next.